ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AutoCraze ช่องที่รวมทุกเรื่องราวของรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวเจาะลึกและอัปเดตวงการยานยนต์จากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ก่อนใคร วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Toyota Camry สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในตอนนี้ ด้วยดีไซน์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่น่าประทับใจบอกเลยว่าใครที่ชอบรถซีดานระดับพรีเมียม ต้องห้ามพลาด Toyota Camry ถือเป็นหนึ่งในรุ่นที่ขายดีที่สุดในกลุ่มซีดาน D-Segment ทั้งในไทยและระดับโลกการกลับมาในปี สองพันยี่สิบห้า นี้มาพร้อมกับการออกแบบใหม่หมดภายนอกดูสปอร์ตมากขึ้นเส้นสายดูเฉียบคมไฟหน้าเป็นแบบเลดพร้อม Daytime Running Light แบบเส้นยาวส่วนไฟท้ายออกแบบให้ดูทันสมัยและโดดเด่นยิ่งขึ้นล้อแม็กดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกหรูหราแต่ไม่ทิ้งความสปอร์ต มิติของตัวรถ Camry สองพันยี่สิบห้า ยังคงขนาดใหญ่และยาวพอสมควรทำให้ภายในห้องโดยสารมีพื้นที่กว้างขวาง ไม่ว่าจะเป็นเบาะคู่หน้าหรือเบาะด้านหลังโดยเฉพาะเบาะหลังที่มีพื้นที่วางขากว้างมาก เหมาะกับผู้บริหารหรือการใช้งานสำหรับครอบครัว ในส่วนของภายในห้องโดยสารการออกแบบมีความหรูหราพรีเมียมยิ่งขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆแผงคอนโซลกลางถูกออกแบบใหม่มีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ถึง สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเบาะนั่งหุ้มหนังแท้พร้อมระบบปรับอุณหภูมิและในบางรุ่นยังมีระบบระบายอากาศในเบาะด้วย Toyota Camry สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมกับระบบแอร์แบบ Dual Zone ควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติระบบเสียงพรีเมียมจาก เจ บี แอล และระบบชาร์จมือถือไร้สายการตกแต่งภายในเน้นโทนสีหรูหรา เช่นสีดำตัดลายไม้หรือสีเบจสว่างพร้อมวัสดุแบบ soft touch รอบคัน ในด้านของขุมพลัง Toyota Camry สองพันยี่สิบห้า เลือกใช้ระบบ Hybrid Generation ใหม่ ใช้เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตร Dynamic Force จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง ให้กำลังรวมประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า แรงม้าขับเคลื่อนล้อหน้าพร้อมระบบเกียร์ อี ซี วี ที ที่ตอบสนองได้ดีขึ้นให้ความนุ่มนวลในการขับขี่และที่สำคัญยังประหยัดน้ำมันได้มากกว่าเดิม อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กิโลเมตร ลิตร ระบบช่วงล่างของ Camry รุ่นนี้ถูกปรับปรุงใหม่เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลมากขึ้น แต่ยังคงให้ความมั่นคงในความเร็วสูง ใช้แพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ เค ซึ่งเน้นจุดศูนย์ถ่วงต่ำตัวถังแข็งแรงและการทรงตัวที่ดีช่วยให้รถขับสนุกมากยิ่งขึ้นทั้งในการใช้งานในเมืองและนอกเมือง เรื่องของระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นกัน Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดถูกติดตั้งมาให้ในทุกรุ่นย่อย ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนรถออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยกลับระบบอ่านป้ายจราจรและระบบไฟสูงอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดกล้องมองรอบคันเซ็นเซอร์รอบคันและระบบเตือนจุดอับสายตาช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกการเดินทาง Toyota Camry สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวด้วย สาม รุ่นย่อยในประเทศไทยได้แก่ รุ่นเริ่มต้น สองจุดห้า เอช อี วี Premium รุ่นกลาง สองจุดห้า เอช อี วี Luxury และรุ่นท็อป สองจุดห้า เอช อี วี Premium Luxury โดยมีราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทไปจนถึงประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทแล้วแต่รุ่นและอุปกรณ์ที่เลือก สำหรับคนที่มองหารถซีดานหรูขับดีประหยัดพลังงานและยังมีความสปอร์ต Toyota Camry สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่ลงตัวที่สุดในตอนนี้ ทั้งดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัย หลายเสียงจากผู้ทดลองขับในต่างประเทศก็ให้ความเห็นตรงกันว่า Camry รุ่นนี้ขับสนุกขึ้นมาก ไม่ได้เน้นเพียงความนุ่มนวลเหมือนแต่ก่อนเท่านั้น แต่ยังเพิ่มความกระฉับกระเฉงในการเร่งแซง การเลี้ยวโค้ง และการตอบสนองของพวงมาลัยที่ดีขึ้น ด้านการบำรุงรักษาและความทนทานก็ยังคงมาตรฐานของ Toyota เช่นเคยอะไหล่หาง่ายศูนย์บริการทั่วประเทศและยังมีการรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดถึง สิบ ปีหรือ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตร Camry สองพันยี่สิบห้า ยังเหมาะมากกับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการรถสำหรับเดินทางไกล ขับสบายหรือใช้รับแขกผู้บริหารเพราะมีทั้งความหรูหราความเงียบและความปลอดภัยครบถ้วน ในอนาคตคาดว่าจะมีการเปิดตัวรุ่น Plug-in Hybrid หรือแม้กระทั่งรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อในบางประเทศ ซึ่งหากเข้ามาจำหน่ายในไทยก็จะเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภคมากขึ้นอีก หากคุณกำลังมองหารถที่มีความสมดุลระหว่างความหรู ความแรงและความประหยัด Toyota Camry สองพันยี่สิบห้า คุณอยู่ในลิสต์พิจารณาแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับกับรีวิวเจาะลึก Toyota Camry สองพันยี่สิบห้า ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม AutoCraze เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆก่อนใครแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ